ปลาหมึกสดๆแบบนี้จะเป็นหม่าล่ายังไง ไปดู
กำเพียวมาแล้วเจ้าไป เขาไปตลาดกันเจ้าวันนี้เนาะสี่มุมเมืองถึงแล้วเจ้าเบกอีดปลาหมึกสองตัวเจ้าเจใส่ถุงขึ้นน้องเลยนะ ไปขึ้นรถกลับบ้านมา มามามา ถึงแล้ว เอาละเจ้าเฮาก็กลับจากตลาดแล้วเนาะเจ้าเนาะอ่ะจุดไฟไฟลุกยังโกหก ไฟล่าลุกอ่ะพัดลมมินิมอลเข้าแล้วอ๋อลืมใส่หมวกนะเจ้าใส่หมวกละอ่าปะเทน้ำเจ้าจอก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 เอาหมึกจุ่มลงไปเจ้า แล้วอย่าใดต่ออ่ะล่างก่อนล่างหมึกก่อนเนาะอ่าล่างหมึกแปขึ้นละหนึ่งตัวสองตัวอ่าเลิศ <coughs> ควันเข้าตา <coughs> พัดมาวีเจ้าอีกวีหน่อย โอ้ยควันเข้าตาน้องเจ้าควันเข้าตาน้องอ้าวปลาหมึกพริกก่อนพริกก่อนใกล้สุกละเออใกล้สุกแล้ว เออเลิศน่ากินก็ไม่กล้านะน่ากินก็เออ ไหนเช็คแล้วเอามีดมา มีดมาอย่างอาปาดเจ้าอ๋อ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 ได้ละโอ้ยงามขนาดเนาะงามขนาดเลิศอ่าปาดเข้าไปเจ้าปาดเข้าไป น้องปาดเข้าไปเจ้ามีไข่จ่วยปาดเลย <laughs> ควันเข้าตาแหมแล้วอ๋อ น้องร้องไห้อ๋อเลิศเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ยย่างสุกแล้ว เลิศเลยนะเจ้าแต่ยังบ่เสร็จนะเขายังอ่ะมาใส่ซอสหม่าล่าละ วันนี้เรามาทำเป็นหม่าล่านะทุกคนค่ะ โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ น่ากินขนาดเลยเนาะอ่ะเอาจะใส่พริกแล้วเด้อทุกคนเด้ออ่ะใส่พริกใส่พริก ใส่พริกเข้าไป ใส่พริกเข้าไป ลืมไปพริกโดนไฟแล้วแสบตาขนาดนัก โอ้ยน่ากินขนาดเลยทุกคน โอ้ย น้องน่ากินอ่ะอ่ะอ่ะมาแล้วเจ้าอยู่บนเคียงละเคียงอยู่บนน้ำนะเออเขากำลังจะจะอ่ะโรยพริกแคมน้อยหนึ่งจะอหย่างเนาะเขาโรยพริกแคมน้อย อ่ะเสร็จแล้วมาเขาก็จะมาชิมแล้วทุกคน อ่าชิมเข้าไปชิมเข้าไปอ่าอ่าอ่าพริกนักอ่า อ่าลำขนาด โอ้ลำเลิศอันนี้ลำจริงเจ้าทุกคนลำจริงๆลำแต่แต่อ่าดูเจ้าน้ำย่อยละอ่า มันใจง้อเบื้องหลังคือเผ็ดขนาดทุกคนมันเผ็ดขนาดบ่ไหวแล้วอ๋อจะได้ก็ฝากติดตามเฮาตัวเนอร์อยากให้เอาอย่างมาทำก็บอกได้เลย